ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ทีมข่าวระวังภัยของเรานะครับ ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ บริเวณภาพด้านหลังของเรานะครับ ก็เป็นบริเวณเอ่อที่พี่น้องประชาชนในเขตหมู่บ้านสีไม้นะครับ ได้รับความเดือดร้อนและขณะนี้กำลังขนของกันอย่างโอลหม่านนะครับ ครับและนี่ก็เป็นสภาพของพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งกำลังขนของที่ออกมาจากในบ้านนะครับ ขณะที่น้ำในแม่น้ำปิงนะครับ เริ่มไหลทะลักเข้ามาท่วมนะครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 เมตร ครับสำหรับพี่น้องที่ว่าจะจะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งข้างในนะครับมีอยู่ประมาณ 4 หมู่บ้านด้วยกันนะครับ ซึ่งได้รับความเดือดร้อนเช่นกัน ขณะนี้นะครับ ก็เร่งลำเลียงอุปกรณ์ภาระต่างๆนะครับ เข้ามาบนเรือเพื่อที่จะมาบนฝั่ง
ชาวบ้านตำบลวัดไทรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ออกมายืนมองสภาพน้ำที่ไหลสูงขึ้นถึง 3 เมตร ที่เข้ามาในหมู่บ้านด้วยความสิ้นหวัง หลังกระแสน้ำจากแม่น้ำปิงไหลทะลักเข้ามาในหมู่บ้าน บางคนมีเพียงเสื้อตัวเดียวที่ติดมือออกมา
น้ำเป็นไงครับ
โอ้โหสภาพน้ำขึ้นมากเลยบ้านช่องไม่มีเหลืออะไรเลย ไม่ได้อะไรมาเลย เสื้อผ้าเนี่ยได้ชุดเดียวเนี่ยได้หลานมาคนหนึ่งสิบเดือนนะคนข้างบ้านเขาเห็นกันบอกหนูขอใส่เอาไปสักคนเถอะเขาบอกไม่ได้ของป้าของลุงเต็มว่างั้น ตายทำไงอ่ะสอสามคนลุงหลานลูกไม่อยู่ ลูกไปทำงานกันหมดของไม่เคยได้ในคงในครัวท่วมหมดเสื้อผ้าไม่เคยได้มาเลยเนี่ย ไม่เคยได้อะไรสักอย่าง
มามาเข้ามาที่ช่วงไหนอะครับ
เข้ามาในช่วงเราประมาณสักห้าไอเราสักเที่ยงวันน่ะ เที่ยงวันกลับจากโรงพยาบาลกลับจากโรงพยาบาลมาเขาบอกว่าน้ำจะมาแล้วนะฉันก็รีบเลยรีบเอาหลานรีบเอาอะไรต่ออะไร พอสักพักเนี่ยแค่กระเอวแล้ว เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ เที่ยวไปหาคนโนนมาช่วยคนนี้มาช่วย เด็ก ๆ มันก็มาช่วยยกโนนยกนี่หน่อยนึงเราไม่มีทางจะออก พอจะออกมาน้ำแค่หน้าอกแล้ว เอาไม่ได้
อ๋อเหรอ นี่ไหลเข้ามาเร็วไหมฮะ
แล้ว เร็วจ้ะเร็วมากเนี่ย ชั่วมายืนตรงเนี้ยมาหมดแล้วน้ำอะ
แล้วตอนนี้ข้าวของในบ้านเป็นไงครับ
มีสารพัดเลยไม่เคยได้อะไรเลย ได้โทรทัศน์มา เด็กคนนั้นเอามาให้สองเครื่อง
ว่าวันนี้เรายังไม่รู้ว่า น้ำจะขึ้นสูงขนาดไหน
จากตรงนี้เข้าไปที่หมู่บ้านฮะ ใช้ระยะทางประมาณ
อืม ประมาณห้าร้อยเมตรอะค่ะ
ห้าร้อยเมตร แต่แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปได้
ค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องใช้เรืออย่างเดียวค่ะ เพราะข้างในนี่มิดหัวเลยไปไม่ได้ ไปไม่ได้เลยค่ะ บ้านเอาไม่ทันเลย
นะครับ
ค่ะ
แล้วเราได้อะไรออกมาจากบ้าน
อืม ได้แต่เขาของเครื่องใช้ส่วนตัวแต่พี่ดีหน่อยพี่มีดาดฟ้า พี่ขนรู้ว่ารู้ว่าน้ำมาพี่ก็เก็บของขึ้นดาดฟ้า
อืม
แต่ว่าช่วงที่คนอื่นเขาออกกันหมดเลย แต่มันไม่ทันค่ะ ของขึ้นเดี๋ยวนี้มิด
ททำไมถึงไม่ทันนะทีละ
อืมมันน้ำมันมามาไวมาก อืม
อะไร
แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวนี้ สุดท้ายพี่ได้มอเตอร์ไซค์
ได้มอไซค์มาแค่คันเดียว
ค่ะ
แล้วที่เหลือนะ
ที่เหลือก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาออกอะไรออกมาได้ ก็พยายามนะคะ แต่ว่าเรือ
การให้ความช่วยเหลือทางด้านศูนย์ฝึกตำรวจภูธรภาค 6 ได้ส่งกำลังและเรือเข้าช่วยเหลือชาวบ้านเพื่อลำเลียงสิ่งของ แต่ก็ได้มาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น
เตียงอะขึ้นไปบนหลังคา ต้องรื้อฝ้าออก ไปบนหลังคาเตากงเตาแก๊สไปแล้วออกแต่เมื่อวานนี้ดีว่า เอาเรือมาจากทับกิจแต่วันก่อนพายมาจากทับกิจมานะ
ครับ
พายจากทับกิจมามาลงที่หน้าไมโครเนี่ยมันเดินลงมาแล้วก็พอดีเอาเรือมาขนตู้เย็น เพราะเราไม่มีเครื่องมืออะแล้วอย่างเรามาเช่าบ้านเข้าใจค่าเช่าบ้านได้สองสามวันแล้วจะให้ไปเช่าอีกก็ไม่มีปัญญาแล้ว
อืม
แล้วนี่ขนขนเครื่องไฟฟ้าไปฝากเขาหนองกดเห็นเขาบอกหนองปืออะไรน้ำเข้ามาอีกแล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้จะทำไงอ่ะ
แล้วงี้อยู่ยังไงครับ ตอนนี้สภาพเรา
ก็ไปอาศัยเขาอยู่อ่ะ ไปอาศัยเขาอยู่ได้คืนนึงแหละ แล้วนี่ก็ว่าจะไปอาศัยเขาอยู่อีกแต่ เห็นเขาว่าน้ำจะท่วมแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปหาที่อยู่ไหนอีกไง
ในยามค่ำคืนนี้ชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมตำบลวัดไทรจังหวัดนครสวรรค์ บางคนต้องเล่ร่อนไปใช้โรงแรมเป็นที่พัก หรือบางครั้งก็ต้องไปขออาศัยบ้านญาติที่อยู่ใกล้เคียง ก่อนที่น้ำจะลดลง โดยทิ้งข้าวของเครื่องใช้ไว้ที่บ้าน หวังแต่ชีวิตตนและครอบครัวให้อยู่รอด อนุชิตบุญสุขศรีถ่ายภาพ ปีชาพ่อพูนทีมข่าวระวังภัย รายงาน